ไปสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Coral Island วันนี้วันที่ 24 Wednesday ภารกิจคือ Delivery to Con to มันมีที่ไหนข้าวโพดอะเราเพิ่งเอาไปทำอาหาร เมื่อวันอะไรนะ สักวันแหละแต่ตอนนี้นะ ตอนนี้ไป รดน้ำต้นไม้ที่เรารักกันเถอะ โอ้จดหมาย จดหมายนี้เราอ่านไปแล้วนี่ จดหมายจาก ลูกนะครับก็คือให้เราแบบแวะไปดูสินค้าที่ร้านเขา แล้วก็เขาบอกว่าสินค้าแต่ละอย่างก็มีความสามารถที่ต่างกัน มันจะช่วยแบบเราทำอาหารให้เก่งขึ้นนะครับ โอเค ต่อไปจดหมายจากยายเรานะครับก็คือถึงกันดูล่าของพวกเรา ตามไปยังไงบ้างล่ะที่รัก เราเห็นบทความเกี่ยวกับเทศกาล Blossom Festival ที่เกาะ Coral Island เหตุการณ์ดูสวยงามกว่าที่ฉันคิดนะ แล้วก็จะเห็นแบบหลานอยู่ในรูปใบหนึ่งด้วยปลอแอชลีย์ตั้งท้องแล้วนะ ก็คือสัตว์เลี้ยงของ ย่าแน่นอนแอชลีย์ โอ้เราได้อะไรมา วิตามิน drink โอ้เราได้วิตามินมาวะ ต่อไปรดน้ำก่อนนะครับ เราจะแวบไปที่อ๋อยัง เราต้องเติมน้ำก่อนโอเค ไม่ใช่ อันนี้ดิ เติมน้ำเพื่อนเพื่อนเติมน้ำเติมน้ำ มันจะลดทำไมอ่ะ เอ้รดน้ำเปิบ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  โอเคเรารดน้ำเสร็จแล้วล่ะ ต่อไปมาสร้างเครื่อง รดน้ำอัตโนมัติเอ้ยนี่ไงกล่อง เรามีกล่องแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้คือเครื่องอะไรเนี่ย อ๋อ เครื่องสกัดสาหร่ายโหตกใจ อยู่ดีๆก็ตกใจ เครื่องไซรัปจากต้นไม้ มันก็ยังไม่ได้ใช้นะจริง แต่ที่เราได้ใช้คืออันนี้ไงล่ะ สวยงาม แล้วก็สร้างกล่องหนึ่งกล่อง สวยงาม อันนี้ยังสร้างไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่มี silver ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรง ไหนดีวะ ที่ตรงนี้ตรงนี้ ว่าไว้ตรงนี้ได้ประโยชน์สูงสุด เชื่อมแล้วก็กล่องไว้ตรงนี้ โอ้เก็บได้โคตรเยอะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนชื่อว่า driving โอเค เราจะเอาของ driving ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ส่วน ขยะมัน เราจำได้ว่า อ๋อนี่ไง เอาขยะไปรีไซเคิลนะครับ ต่อไปให้อาหารไก่ เอ๊ะทำไมเพลงมัน เอาบนทุก EP เลยครับเรื่องเพลงเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เรารู้สึกว่า EP ที่แล้วเราไม่ได้ให้อาหารไม่ใช่เหรอทำไม EP นี้มันถึงมีอาหารยังอยู่อ่ะ หรือว่ามันจะบั๊กหรือไก่เราเป็นโรคเราต้องตรวจดู เอ้ย ไม่นี่ แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ หัวใจของบาพอลโลกับอพอลโลแบบ2ดวงละ มาเราต้องปล่อยให้สัตว์เราแบบออกไปวิ่งเล่นนะอย่าให้อยู่แต่ฟาร์ม โอเค แล้วก็ วิตามินไปตรงนี้ พริกที่เก็บมา มีใครต้องการพริกหรือเปล่า ไม่น่าจะมีหรือเปล่า เห็นมีคนต้องการแค่ flower เรามาทำอาหารกันทุกคน ซาชิมิ เอาวาซาบิหมดเหรอ จบละวาซาบิหมด แล้วฉันจะทำยังไงต่อจากนี้ สวัสดีดินดาเรามี ไม่ใช่ เรามาดูเฉยๆ โหเพลงสุด เราทำไงดีอะ โอเค ทำอะไรดีนะ มาเราเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า blacksmith จะทำอุปกรณ์เราเสร็จหรือเปล่า แต่เหมือนว่ามันต้องใช้2 วันหรือเปล่า นี่เราไม่แน่ใจด้วยสิ โอ้เสร็จแล้วครับทุกคนได้สายมาแล้ว โอ้ดีเลย วันนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิด วันนี้เราจะไปเที่ยวใต้น้ำกัน โอเค เรามาเอา ไม้ เอ๊ะไม้อยู่ไหนวะ ไม้อยู่ตรงนี้ แล้วก็แร่อะ แร่อยู่ตรงไหนครับ แร่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ขวาน เราต้องเอาขวานก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะตัดไม้นะครับใช้พลังงานแบบเปลืองมากเลยในการตัดไม้ทีหนึ่ง เราเอามาอัปเกรดครับ เราจะอัปเกรดขวาน yes ใช้เวลา1 วัน เห็นป่ะมันใช้เวลา1 วัน เราว่าเราอ่านถูกนะ เฮ้ยซื้อคีสวัสดี เราจะไม่ตอบประโยคเดิมเราพูดแล้ว การทำความสะอาดชายหาดเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เราอย่าลืมลดการใช้พลาสติกด้วยล่ะ ใช่สุกิ เธอเอาดอกไม้ไปไหม อ๋อ เราให้หมดละ เหลือใครบ้างที่เรายังไม่ได้ให้ดอกไม้เนี่ย หรือว่าให้ไปหมดแล้ววะ ถ้าอย่างนั้นเราเอาของไปเก็บแล้วแบบไป diving ดีกว่าป่ะ วันนี้เราจะ diving แล้วนะครับ เราจะขี้เกียจเก็บของแล้ว ดอกไม้เหรอ ดอกไม้ปกติมันก็ตรงนี้นี่ เราได้วาซาบิมาแล้วครับ มันไม่ใช่วาซาบิอ่ะ มันเป็น water chest เหรอ เป็นพืชน้ำอะไรสักอย่างเหรอ คืออะไรวะ มาทุกคนพร้อมละ เราจะ ช่วยมหาสมุทรไว้ ในการหาอีกครึ่งหาอีกอันหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เราเปิดไปแล้ว2อัน เหลืออีกอันหนึ่งตรงนู่น แล้วก็เราจะมาทดสอบเคียวใหม่เดี๋ยวทำให้ดู ชาร์จ 1 2 เวียง โอ้โห เห็นป่ะ โอ้โห เคียวใหม่แบบอลังการว่ะ นี่โห เอาเรื่องจัด โอเค เจอแล้วอันที่เหลือ มาเรามากินอาหารก่อน เดี๋ยว stamina ไม่พอนะครับเฮ้ยเราเจอแล้ว1อัน แสดงว่าตรงนี้มันจะเปิดไปได้อีกใช่ป่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีที่วังมังกรตรงนู่นอีก เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า เพราะว่า หลายๆรอบมันจะติดพวก ขยะที่อยู่ใต้ทะเลนั่นไง ติดละ อ้าว ไม่ติดนี่ เอ๊ะนั่นเหลือที่ สาหร่ายตรงนี้โดน ได้รับการฟื้นฟูละ เอ๊ะถ้าเราจะเจอกับวังมังกรเราต้องทำตรงนี้ให้เสร็จหมดเลยเหรอ อ๋อ นี่ไง นี่คือวังมังกรทุกคน โอ้โหเรารู้ละ นี่คือวังมังกร เราเห็นวังมังกรละ ตรงนี้ ตรงนี้ตามมาตามมา เรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน โอ้ มีนี่อีกหนึ่งที่เหรอ โอเคมา วันนี้เราจะเคลียร์เองทั้งหมดเลยชึบ นี่ไง นี่คือทางไปวังมังกรนะครับตึ๊ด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 แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แสดงว่าเราต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จ นี่เนี่ย เฮ้ยเจอละ อยู่ตรงนี้ แต่พลังงานเราจะหมดแล้วว่ะ ได้เพิ่มมาแค่24แต่พลังงานเราที่มีอยู่มันหมดลงแล้วทำยังไงดีนี่ นี่ไง ทางไปเขาเรียกว่าวังมังกรปะทางไปที่ที่เงือกอยู่อะที่เราจะลองเดินไปโดยที่ไม่ อ๋อ อย่าบอกนะว่าต้องเคลียร์ตรงนี้อีก3อันถึงจะไปตรงนู้นได้อะนี่ไง ใช่จริงๆด้วย ต้องเคลียร์ตรงนั้นอีก3อันนะครับ ถึงจะมาทางนี้ได้นะครับปึ๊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 บพลังงานเราหมดแล้วดิ ซาชิมิก็ไม่เหลือแล้ว โอ้ ไปได้กล่องมาปะเรากลับมันเถอะพลังงานไม่เหลือแล้วของจริง นี่แหละเงินก็ไม่ได้แถม แต่เงินก็ได้นะจริงได้เพราะเราจับปลาจับกุ้งหอยปูปลา ลง หม้อให้หมด โอ้โห fish soup มันทำไมมันมหากาพย์ขนาดเนี้ย ให้มา270นะครับซุปปลาเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหาแล้วว่า เช็คนี่มันคือมันหาได้จากไหน เราจะได้แบบวางแผนต่อ โอ้ มันหายากมัน คือเราต้องมีถังหมักนู่นนะครับ ถึงจะได้ เหล้าหรือว่าสาเกนี่มา เอา ถ้ามันมีอะไรที่เรากินได้บ้างวะตอนเนี้ย เรื่องของเรื่องคือวาซาบินี่แหละหาจากไหนวะ โอ้ วาซาบิหาได้จากฤดูใบไม้สปริง แม่เจ้าแล้วเรา นอกจากสปริงมันมีวิธีอื่นไหมเนี่ย จากที่เราไป survey มาก็คือ มันจะต้องไปในป่าอะไรสักอย่างถึงจะหาได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ฤดูสปริงนะ แล้วก็เหมือนว่าตัวละครแต่ละตัวมัน มีผลต่อเกมด้วย แสดงว่าเราต้องให้ของขวัญให้ครบทุกคนนะเนี่ย โอ้อลิส เราจะต้องให้ของขวัญให้ครบทุกคนนะครับ เพราะแต่ละคนแบบมีประโยชน์กับเราทุกคนเลย พอก็ด้วย พอนี่ต้องไป โอเค ต่อไปอลิส เราจะไปหาอลิส ชึบเดินเข้ามาของขวัญเอาไหมครับ แน่นอนเอาอยู่แล้วชึบ เอ้วันนี้วันเกิด เหมือนจะวันเกิดใครนะ สกิอยู่ตรงนี้แล้วอลิสล่ะวาเลนติน่าอยู่ตรงนี้ หรือว่าอลิสจะไป อบรม การพูดที่เขาพูดถึง EP ก่อนๆอ๋ออยู่ข้างล่างป้าเอ๋ยอลิสอยู่ข้างล่างนี่นะ ใช่แล้วสาเหตุหลักที่ทำให้ทุกคนกลัวอยู่แถวนี้รวมถึงฉันด้วย โอเคเราให้ไปหมดแล้ว ต่อไป อีวา คุณเคยเห็นดอกไม้สีขาวเล็กๆน่ารักเหล่านี้เติบโตในทุกๆที่ไหม นั่นไงฉันคิดว่ามันคือดอกเดซี่นะ นายคิดว่ามันคือดอกเดซี่ไหม นี่หรอ เอาไปเลยอีวาเอาแต่ให้ไม่ได้ละจบละแต่ว่าอีวาชอบดอกเดซี่แล้วเนี่ยต้องเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ให้อีวาอลิสการวิ่งจ็อกกิ้งเป็นเรื่องสนุกโดยเฉพาะการที่มี partner วิ่งด้วยอ่ะ เราจะวิ่งกับเธอไหมอลิสเฮ้ยแสดงว่าต้องเดี๋ยวต้องไปหาพออีกนะครับ พอนี่เป็นมีประโยชน์กับเราไม่ใช่ <laughs> เจอใครเอาของขวัญให้หมด วันนี้วันเกิดเอเลนอร์ ที่เราลืมอ่านเมื่อกี้ แต่วันนี้วันเกิดเอเลนอร์เหรอ เราลืมไปแล้ว <laughs> เราลืมไปแล้วดิ เดี๋ยวแป๊บแป๊บดูแป๊บมันต้องวิ่งขึ้นไปวะ โอ้ยวันเกิดลีอากับเอมมี่ตายละลีอาอยู่ที่บ้าน จะทันไหมครับเนี่ย บ้านลีอาแบบ ปิดเร็วซะด้วยสิ โอเคลีอาอยู่ที่บ้าน ช่อดอกไม้ งับชื่อลีอา เรามาเที่ยวหาเธอ วันนี้ฉันใช้เวลา2 ชั่วโมงในการทำผม แล้วก็ ลมก็พัดพาการทำงานหนักของฉันไปแบบนี้อ่ะวันนี้วันเกิดเธอนี่ นี่ thank you for birthday present you so sweet เป็นไงโอ้โห นี่คือพ่อกับแม่ของ ลีอา ต่อไปต่อไป เราต้องทำเวลาแล้ว ก่อนที่เวลาจะหมด คือมันเหมือนไม่ได้ทำอะไรใช่ป่ะวันเนี้ยแต่เราคือลงเหมือง เอ้ย เราคือดำน้ำแบบเยอะมาก แล้วก็อีกคนหนึ่งคือแอนนี่ แอนนี่ โอ้โอเคอยู่เร็วๆเร็วๆเราต้องรีบนะครับ คุณมีเวลาอีกไม่มาก ก่อนที่จะเข้าบ้านไม่ได้นะครับ เชิบอยู่ไหนนะ ตรงนี้ไง สวัสดีแอนนี่ เราไม่มีชาแต่คุณอยากได้ครีมอุ่นๆสักชิ้นไหม อยากได้ครับ แต่นี่ เป็นไง I'm just surprised you remember my birthday thank you วู้ฮู้ เราขอขัดขวางการดูทีวีแป๊บหนึ่งนะครับ พอ การลงทุนกับ Pufferfish นี่เป็นปัญหาร้ายแรงเลยนะ We can say goodbye to อ๋อ คือเราบอกลาความหลากหลายทางชีวภาพได้เลยอ่ะ ถ้าทันทีที่ Pufferfish แบบเริ่มทำงานน่ะเอ้ย นายชอบแมลงว่ะพอ แต่เอาอันนี้ไปนะ โอ้ thank เนี่ยเรียบร้อย โอเค ไปกลับบ้านกันเถอะ แล้วตอนนี้นะ เราได้ทำสิ่งที่ควรทำไปหมดแล้วยังไงล่ะ เอขายของนะครับ เอ้ย จดหมาย จดหมายจากใครเอ่ย หรือว่าเราลง เหมืองก็ไม่ได้เกินอีกละ ลีอาวะโอ้ลีอาเขียนจดหมายถึงเราพรุ่งนี้ต้องฝนตกแน่ๆกระดูล่า real food can be เอ จดหมายจากลีอานะครับ คือฝนต้องตกแน่ๆว่าลีอาส่งจดหมายมาหาเรา ถึงแม้ว่าอาหารจะดูฟุ่มเฟือยแต่ฉันก็ชอบในความแบบหรูหราในความเรียบง่ายมากกว่า นายควรคำนึงถึงสิ่งที่กินนะ ฉันแบบแบ่งปันสูตรผักกาดห่อผักกาดหอมเหรอ นี้ให้นายเพราะแบบฉันค่อนข้าง care a lot ใส่ใจมาก Thank ลีอา นี่ที่สูตรผักกาดมานะครับ ไหนดูหน่อยสิผักกาดห่อมันทำยังไง อันนี้เหรอ โอ้โห ต้องมีผักกาดครับ soybean ก็คือถั่วนะครับ พลังงานเยอะเหมือนกัน โอเคทุกคนปะนอนกันเถอะแต่รู้สึกเพลงไม่ค่อยมาทำไมเพลงแบบมาบ้างไม่มาบ้าง นี่ใน relationship ของแอนนี่กับลีอาบวกนะครับ หัวใจบวกขึ้น Farming Foraging Foraging Fletching การแปรรูปเหรอ แล้วก็ Diving โอ้ Diving 700 ก็ไม่ธรรมดานะจริง อันนี้ขายได้แค่อันละ5 บาทเองเหรอแมลงก็ได้ขึ้นมา300ได้เงินมา1,500ก็ไม่ได้แย่ป่ะ Next day saving.